ลอง ทบทวน ก็หวนคิดถึงเรื่องราวทุกอย่าง ตอนเธออยู่ข้างฉันตรงนี้หากมอง ย้อนไป คงเหลือเพียงความทรงจำที่ดี ที่ในตอนนี้ไม่มี เธอแล้ว ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน ตั้งแต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำเธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลา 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 บอกลาด้วยความเข้าใจ ลา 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 ลาจากตรงนี้ที่เคย สวยงาม ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำเธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป เธอต่อจากนี้ต้องเสียน้ำตา อย่าลืมว่าเคยมีความสุขมากเท่าไร ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา
Hello everyone จำ Teacher คิมเบอรี่ได้ไหมคะ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ ถ้ายังคิดถึงกันก็กลับมาหา Teacher คิมเบอรี่หรือ Teacher แหววของเด็กๆได้นะ ไว้โชคดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณค่ะ ความสำเร็จไม่ได้มีไว้ให้เราร้ำรอหรือร้องขอ แต่มีไว้ให้เราทำพอด้วยการหมั่นลงมือทำนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและประสบความสำเร็จค่ะ
ขอให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครู 祝你们好运 ขอให้โชคดีนะคะ
ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีและเป็นคนดีของสังคมนะคะ
จบแล้วห้ามดื้อนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุดท้ายอยากจะฝากไว้ว่า รักครูต้องมีพาน รักตลอดกาลต้องมีเธอ
จะไปเข้าห้องน้ำเจือเนอะสู ห้องน้ำมัธยมบ่เหมือนประถมนะเจ้า
ไว้มาเที่ยวหากันบ่อยๆนะคะ เรียนไปไม่เกิดความรู้แต่เจอหน้าครูนี่เกิดความรัก ยิว
ขอให้โชคดีนะคะ
เด็กๆ จะเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แล้วนะคะ ครูขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็รับผิดชอบต่องานทุกๆชิ้นนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ น้ำร้อนปอเป็นน้ำเย็นกินเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนุกกับชีวิตที่โรงเรียนมัธยมโชคดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับอ่ามาสเตอร์ นิวัฒน์นะครับนะมาสเตอร์เบิร์ดเนาะ ก็ นะครับสำหรับนักเรียนรุ่นนี้นะครับรุ่น Polaris เนาะเราก็ใกล้จะจบการศึกษานะครับนะจากอ่า มงฟอร์ตเล็กนะครับนะก็ถึงแม้ว่าเราจะจบการศึกษาไปแต่นั่นเชื่อว่าความรักที่เรามีต่อสถาบันนี้ไม่ได้จบแน่ๆนะครับเนาะ
ค่ะ ขอให้นักเรียนป .หก ทุกคนโชคดีมีชัย แต่โชคชัยมีวัวนะคะเด็กๆ แล้วพบกันค่ะ
สมการคณิตที่ว่ายากแล้ว สมการชีวิตที่นักเรียนกำลังจะเจอต่อไปนี้ยากยิ่งกว่านะคะ เวลาเจอกับทุกปัญหาอย่าลืมแก้ปัญหาอย่างมีสตินะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
โชคดีนะคะ ว่างๆก็กลับมาเที่ยวที่โรงเรียนนะคะ มาเยี่ยมคุณครูนะคะแล้วพบกันค่ะ
อ่ามาเชิญนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเนาะนะครับและที่สำคัญอย่าลืมดื่มนมด้วย
ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ Good luck and keep in touch.
โชคดีนะคะ คิดถึงก็มาหากันนะคะลูกๆ และครูเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
Bye-bye, students. Best of luck to you in Matayom. Uh, I'm sure you all do great. Study hard and good luck in the future. Bye-bye.
ค่ะพี่ก็อยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าสสารมีอยู่สามสถานะคือของแข็งของเหลวและของคุณค่ะ
ให้เด็กๆมีความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ แล้วก็ ว่างๆมาเที่ยวหากันบ้างนะเด็กๆ
Teacher แป้งนะคะ ก็อยากจะขอฝากให้เด็กๆทุกคนเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นในทุกๆวันเนาะ สุดท้ายนี้จะฝากไว้ว่าบางที math อาจจะเข้าใจยาก แต่ teacher รักหนูมากอย่าลืมนะ
ขอให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตอันดีงามของลูกต่อไปนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะครูขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ และสิ่งที่ครูฟางคุยกับนักเรียนอยู่ตลอดเวลาก็คือคิดก่อนพูดแล้วก็คิดก่อนทำเสมอนะคะ และสุดท้ายนี้ที่ผ่านมาใครที่ไม่ส่งงานครูฟางเลยนะคะ ขอให้คนที่คุณคุยอยู่เป็นได้แค่พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่าน ที่จะจบ ในปีการศึกษานี้ ก็มาสเตอร์เองก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะครับ โชคดี ในการดำเนินชีวิตในอีก หก ปีข้างหน้า ก็มาสเตอร์ไม่มีอะไรที่จะพูด ไม่มีอะไรที่จะสั่งสอนแล้ว เพราะมาสเตอร์ก็สั่งสอนในในคาบเรียนไปหมดแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ
อยากจะฝากคำคมสำหรับเด็กๆนะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะว่าปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ I am independent ดังเฟอร์รารี่ที่ใหม่ไม่มีใครเคยคิดเบรกครับ ขอบคุณครับ
คุณจะทำอะไรขอให้เก่งในสิ่งที่คุณทำขอให้โชคดีครับ
สรังเฮโยจ้ะเด็กๆ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ โชคดีแล้วก็ขอให้เป็น พี่มหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ
คุณครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนโชคดี ประสบความสำเร็จตามที่ลูกตั้งใจทุกอย่างนะคะ
สวัสดีครับ ลูกๆนักเรียนระดับประถมปีที่ หก ทุกคน ก็ได้ทราบว่ารุ่นของพวกเราชื่อว่า Polaris ก็ได้อยากให้ทุกคนนั้นได้ตระหนักรู้ถึง ความประสงค์ที่แท้จริงของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่นำพวกเรามาฝากไว้กับโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถม ท่านเหล่านั้นคงมีความประสงค์ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คืออยากให้พวกเรานั้นได้รับการพัฒนาในทุกๆด้าน ไม่ว่าเป็นทางด้านร่างกาย สติปัญญา สังคม อารมณ์จิตใจ เพื่อเตรียมพวกเราเข้าสู่ระดับมัธยมอย่างภาคภูมิ บราเดอร์ขออนุญาตเป็นตัวแทนของบราเดอร์เวชเสกสรรสุคนธวัฒน์ ท่านอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยรุ่นที่พวกเราเข้ามาประถมปีที่หนึ่ง บราเดอร์พบกับพวกเราก็คือระดับประถมปีที่ห้าและหก บราเดอร์อยากให้ทุกคนได้ตระหนักรู้อย่างหนึ่งว่าโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย มีความภูมิใจที่ได้ให้พวกเราทุกคนนั้นได้เติบโตเป็น ลูกๆที่มีนามสกุลเดียวกันก็คือนามสกุลมงฟอร์ตวิทยาลัย พวกเราครับ อีกไม่กี่วันเราจะต้องแยกย้ายกันไปศึกษาต่อในระดับมัธยม บางคนเรียนต่อระดับมงฟอร์ตวิทยาลัยมัธยม บางคนไปสถานศึกษาอื่น เรื่องอยากเราทุกคนนั้นได้ตระหนักรู้อย่างหนึ่งว่าโรงเรียนมงฟอร์ต อยากให้พวกเราทุกคนนั้นได้นำเอาสิ่งที่ดีๆในโรงเรียนมงฟอร์ตนำไปใช้จริงในชีวิต ไปต่อระดับมัธยม ตั้งใจทุ่มเท เรื่อถือเสมอถือเสมอว่า มป.ที่ปักอยู่ที่หน้าอกบ่าของพวกเรานั้น เป็นเครื่องแบบที่เราอาจจะต้องไม่ต้องถอดเพื่อไปใช้ ยูนิฟอร์มที่เป็นมว หรือตัวย่ออื่นๆของเครื่องแบบสถาบันต่างๆที่ทรงเกียรติ ก็ได้ขอให้เราทุกคนนั้นได้ตระหนักรู้ว่ามป.ให้ไปอยู่ในใจของพวกเราและแสดงออกโดยทางการกระทำผู้ใดก็แล้วแต่ที่เห็นถึงการทำความประพฤติของพวกเราการเรียนของพวกเราที่มีความตั้งใจเขาจะรู้เลยว่าเราเป็นศิษย์มีครู เรามีครูที่ดีอบรม เรามีโรงเรียนที่ดีที่ดูแลพวกเราจนไปถึงโรงเรียนอื่นๆนะครับขอให้มันตรึงในจิตใจของพวกเราอย่าให้หายไปกับเครื่องแบบที่เราถอดทิ้งเพื่อไปใส่ในเครื่องแบบอื่น อีกอย่างหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่มีความคาดหวังคุณพ่อคุณแม่มีความทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน ไม่ได้ยอมรับนะครับว่าโรงเรียนมงฟอร์ต เราไม่สามารถที่จะผลิตเพชร ก็คือตัวอัญมณีที่มีค่าได้เป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละฮะที่เป็นผู้ที่ผลิตเพชรอัญมณีที่มีค่ามาฝากให้ช่างเจียระไนที่ที่สุดก็คือครูโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถมได้เจียระไนอย่างสุดฝีมือ และตอนนี้เราก็ได้เตรียมมอบเพชรเม็ดงามเพื่อไปประดับหัวแก้วหัวแหวนให้กับคุณพ่อคุณแม่ก็คือตัวของพวกเรา โรงเรียนของพวกเรานั้นจะส่งพวกเรากลับคืนสู่อ้อมอกคุณพ่อคุณแม่ ไปเป็นเพชรเม็ดงามฉายแวว ใน ครอบครัวฉายแววให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างได้เห็นว่าอัญมณีที่ไปประดับหัวแก้วหัวแหวนนั้นก็คือตัวเรานั้น มาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถม บราเดอร์ขอขอบใจพวกเราทุกคนที่มีส่วนในการทำให้โรงเรียนมงฟอร์ตมีชื่อเสียง ขอชื่นชมที่นักเรียนนั้นได้มีความเพียรพยายามในการก้าวหน้าเรียนต่อระดับมัธยม บราเดอร์ขอพระพรของพระผู้เป็นเจ้า แม่พระ และนักบุญมารีกิยองนมงฟอร์ตและองค์ธรรมะที่เรานับถือ อวยพรให้ลูกๆนักเรียนทุกๆคนระดับประถมปีที่หกในรุ่นนี้ มีความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ และอย่าลืมประตูโรงเรียนมงฟอร์ตประถมเปิดเสมอเพื่อต้อนรับพวกเรา กลับมาเยี่ยมคุณครู กลับมาเยี่ยมบราเดอร์ กลับมาเยี่ยมน้องๆ และเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราประสบปัญหาในชีวิต ที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองพวกเราไม่มีปัญหาไปไหน อย่าลืมนะครับ เรามีนามสกุลเดียวกันก็คือมงฟอร์ต สวัสดีครับ